นะครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาเช็ค บอร์ดเครื่องซักผ้านะครับ อาการ วาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำเข้าหรือโซลีนอยด์วาล์วนะครับทำงานตลอดนะครับผม ทำงานตลอด เกิดสาเหตุจากอะไรนะครับมาดูกันนะครับ สำหรับบอร์ดก็ ช่วงนี้ก็พูดถึงว่า <coughs> บอร์ดมีอันนี้เป็นใช่หมดเลยนะครับนี่ เป็นเกี่ยวกับวาล์วน้ำหมดเลยนะครับที่ว่า เปิดปุ๊บวาล์วน้ำครับทำงานตลอด นะครับ เดี๋ยวช่างกบจะทำไปตัวหนึ่ง นะครับให้ดูเป็นแนวทางนะครับ วาล์วน้ำ ทำงานตลอด แม้ว่าเสียบปลั๊ก ลูกค้าบอกเสียบปลั๊กวาล์วน้ำทำงานเลยนะครับบางทีกดเปิดก็วาล์วน้ำทำงานเลยนะครับ เราก็ต้องมาไล่ดูว่า ไอ้จุดไหนนะครับชุดไหนที่เป็นวาล์วน้ำพวกนี้วาล์วน้ำมันจะอยู่ประมาณ6โวลต์นะครับ เป็นวาล์วน้ำ12โวลต์นะครับในวาล์วน้ำจะเขียนไว้ว่า12โวลต์เป็น DC นะครับ แต่ว่าเวลาวัดใน ตรงโซลินอยนะครับโซลินอยวาล์ว น้ำเข้านะครับ จะได้ประมาณ6โวลต์นะครับได้ประมาณ6โวลต์ได้ประมาณ7โวลต์นะครับ จะได้ไม่ใช่12โวลต์โดยตรงนะครับเท่าที่ช่างกบวัดมานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวช่างกบจะเทสกับตัวนี้ดู เดี๋ยวแกะออกก่อน ว่ามัน รุ่นพวกนี้ก็พูดถึงว่าซ่อมบ่อยเสียง่ายนะครับเสียง่ายมากนะครับ ลูกค้าบางคนนะครับบางท่านก็ส่งมาบอก เครื่องได้5ปีเองเครื่องได้3ปีเองนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะโอ้โห10ปี ไม่ต่ำกว่า7ปี8ปี8ปีนะครับไม่ต่ำกว่า8ปีดีไม่ดีนู่นประมาณ10กว่าปีอะเครื่องซักผ้านะครับพวก ซัมซุง LG เหมือนกันนะครับยี่ห้ออื่นด้วยที่ว่ารุ่นเก่าๆนะครับ วาล์วน้ำจะเป็นรูตรงนี้ นี่ครับ รูฝั่งนี้นะครับวัดง่ายๆ อันนี้เป็นทรานซิสเตอร์ชนิด PNP นะครับ A อะไร A1271 นะครับเป็นตัวเล็ก มันจะมี A1272 ตัวใหญ่1273นี่ครับตัวใหญ่ นี่น่าจะ2แอมป์หรือเปล่าอันนี้1แอมป์ หรือเท่าไหร่อ่ะ 0.8 หรือเปล่ามิลลิแอมป์ ครับตัวนี้น่าจะหลายแอมป์กว่านะครับตัวมันใหญ่นะครับ อันนี้เป็นของเพื่อนช่างทั้งหมดเลยนะครับ บอกว่าเปลี่ยนแล้วก็ไม่หายนะครับ เป็นของเพื่อนช่างทั้งหมดนี่มีรอยแกะรอยอะไรหมดทั้งนี้เนี่ยครับ ของเพื่อนช่างทั้งหมดเลยนะครับ ทำมานะครับไม่รู้ทำอะไรมั่งแต่ว่า ก็ไม่ได้สอบถามนะครับแต่ก็เล่าให้ช่างกบฟังอยู่นะครับ ช่างกบก็จะมาพูดถึงเรื่องที่มันเป็นตอนนี้ณตอนนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ คือวาล์วน้ำทำงานตลอดโซลินอยด์วาล์วน้ำทำงานตลอดนะครับ เริ่มต้นยังไงดีเริ่มต้นที่ว่า เดี๋ยวมาวัดไฟตรง โซลินอยด์วาล์วน้ำ วัดไฟวาล์วน้ำมัน ช่องนี้นะครับนี่ช่องนี้ เทียบกับกราวตรงนี้นะครับ เทียบกราวตรงนี้นะครับ มันจะได้ประมาณ12โวลต์หรือ10โวลต์นะครับ เท่าที่ช่างกบวัดมานะครับ อันนี้ยังไม่เปิดเดี๋ยวเปิดแค่ตรงนี้พอให้ไฟมันติดเปิดสวิตช์สมมติว่าเสียบปลั๊กนะครับ ผมจะวัด ว่ามันไฟมันออกไหม นี่นะครับ มันก็ไม่ออกนี่บอกว่าไฟออก มาดูใหม่ครับ มันก็ไม่ออกนี่ ทำไมลูกค้าทำไมเพื่อนช่างบอกว่าไฟมันจ่ายออกมา10โวลต์ นี่ครับมันไม่ออกมันออกแค่1โวลต์ ขานี้ขา8ตีขา นี้เป็นขาที่มัน วิ่งมาหาขา B นะครับตรงนี้นี่เดี๋ยว ซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวปิดก่อนแป๊บนึง ขาที่ว่ามันจะมี IC buffer นะครับเป็นเบอร์อะไร อะไรนี่ KID 6500 ดูนะครับ เป็น IC buffer นะครับ KID 65004 นะครับโอ้65004 นะครับ KID 65004 นะครับ เป็น IC buffer ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นขาหนึ่งนะครับ ข้างบนนี่ขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่ง ขาหนึ่งขาใช้งานนะครับ ขาที่8มันมีทั้งหมด16ขา ขาที่8เป็นกราวขาที่9นะครับเป็น12 13โวลต์นะครับ ส่วนขาที่10 11 12 13 4 15 16ก็คือขาใช้งานนะครับ IC ตัวนี้จะทำงานคือ ถ้า IC CPU มันเป็นบวกมา ฝั่งนี้ต้องเป็นลบ ฝั่งนี้ต้องเป็นลบ ก็คือ1ฝั่งนี้เป็น1ฝั่งนี้ต้องเป็น0นะ ฝั่งเข้าเป็น1ฝั่งออกต้องเป็น0แต่ถ้าฝั่งเข้าเป็น0ฝั่งออกต้องเป็น1นะครับ ก็คือมันจะสลับกลับกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ขา ฝั่งเข้าเป็น อันนี้ฝั่งเข้าเป็น0ฝั่งออกต้องเป็น1ก็คือฝั่งเข้า เป็น0นะครับ ฝั่งออกก็ต้องเป็น13โวลต์หรือว่า5โวลต์4โวลต์แล้วแต่ ทางบริษัทกำหนดนะครับ ตอนนี้ก็คือฝั่งออกจะเป็น13โวลต์ขานี้นะครับ นี่แหละ ขานี้นะครับ ที่มันไปหาทรานซิสเตอร์เบอร์ A 17ไอ1271นะครับ เบอร์นี้ที่เป็นวาล์วน้ำขานี้นะครับ ขาที่9 10 11 12 ขาที่12ได้13โวลต์ ไม่ตัดนะครับ เมื่อกี้มันตัดนะครับ นะครับ จะวัดให้ดู ขานี้13โวลต์นะครับ13โวลต์ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น0ก็คือมันทำงานเห็นไหมครับ มันจะได้0แต่ถ้าฝั่งนี้มี4โวลต์ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น0นะครับ ฝั่งออก อันนี้ก็คือมาพูดถึงเครื่องนี้นะครับ มันจะเข้า R เท่าไหร่13โวลต์จะมาเข้านี่ R2K แล้วก็ผ่าน R2K มา ได้13โวลต์เหมือนเดิม มาเข้าขา B คำสั่งมันมาแล้วนะครับ เข้าขา B เข้าขา B แต่ว่ายังไม่ออกนะครับคำสั่งมายังไม่ทำงาน ยังไม่ทำงานนะครับยังไม่ทำงาน เพราะว่าต้องรอให้ มีมอเตอร์ต่อเข้ามาปุ๊บมันจะดึงลงกาวทันทีนะครับ พูดง่ายๆว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้ายังไม่ทำงานนะครับมันจะไม่มีไฟมาจ่ายตรงที่ตรงนี้อยู่แล้วแต่นี่มีไฟอยู่1 โวลต์นี่ถือว่า ก็ผิดปกติเหมือนกันนะครับ ขานี้นะครับ อันนี้ขา B B C E ออกขา C นะครับ ขา E อยู่ข้างๆนะครับขา E จะได้13แต่ถ้า มีคำสั่งออกมาจาก CPU คำสั่งประมาณ4โวลต์5โวลต์ก็แล้วแต่ฝั่งนี้จะได้เป็น0นะครับฝั่งนี้จะได้เป็น0จะได้เป็น0ดึงลง ground นะครับ IC ตัวนี้จะดึงลง ground ทันที ทำให้ไฟจากขา E นะครับไฟจากขา E นะครับ ไฟจากขา E มา เพื่อนๆงงไหมครับก็คือไฟจุดนี้มันมาเข้าขา E นะครับมันมาเข้าขา E นะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ชนิด PNP นะครับมันมาเข้าขา E มาเข้าขา E ไฟบวกมาเข้าขา E นะครับ แล้วก็ ออกขา C ก็คือขา C ขากลางมันจะถึงขานี้นะครับจะถึงขานี้นะครับแล้วก็ทำไมตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับไฟจะไม่จ่ายออกถ้า เกิดว่า เรากดแล้วช่วงจังหวะที่มันทำงานนะครับมันวัด ก็คือมันเช็ค ถังเช็คไอ้ น้ำหนักถังนะครับเช็คกลับไปกลับมา pressure check พอเช็คปุ๊บได้รับคำสั่งจาก pressure เข้ามาเป็นความถี่นะครับเป็นความถี่เข้ามา แล้วก็มา หา CPU นะครับมาเข้า CPU ว่า ปกตินะมีความถี่เข้ามาก็จะทำให้ไฟนะครับ ไฟ4โวลต์หรือ5โวลต์เนี่ยแหละครับเท่าที่เคยวัดจำไม่ได้นะครับประมาณเป็นไฟนะครับก็คือเป็น1ตอนนี้มันเป็น0ฝั่งนี้เป็น0ฝั่งนี้เป็น1ฝั่งออกเป็น1นะครับ1ก็คือไฟ13โวลต์ ฝั่งนี้ฝั่งเข้าก็คือ0 0ก็คือไม่มีไฟ ถ้ามันทำงานปุ๊บฝั่งนี้จะมีไฟประมาณ5โวลต์5โวลต์หรือ4โวลต์จำไม่ได้นะครับต้องวัดแต่ว่า ช่วงมันทำงานมันจะเป็น1ขาเข้าขาออกก็เป็น0นะครับขาออกก็เป็น0ก็คือเพื่อที่จะไป bias ขา B เพื่อที่จะไป bias ขา B ทรานซิสเตอร์ PNP ให้ไฟจากขา E ลงให้ไฟจากขา E ไปขา C นะครับทำให้มีไฟ ที่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไปครบลูป วนเข้าขดลวด ขดลวดก็ลง ground ทันทีนะครับการทำงานของมัน นะครับผมผิดถูกยังไงต้องขออภัยนะครับเพราะว่าช่างกบเช็คมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือมันมีไฟออกมาอยู่นะครับปกติมันจะไม่มีไฟนะครับมันจะเป็น 0.00 เท่าไหร่นี่แหละเดี๋ยวมาดูว่าทำไมมันมีไฟเดี๋ยวช่างกบมาวัดดูก่อนขอวัดแป๊บหนึ่ง ทำไมไม่มีไฟ นะครับ เพื่อนมาดูตรงนี้ เพื่อนๆเห็นไดโอดไหมครับ ไดโอดตรงนี้ นะครับ อันนี้วัดแบบเป็นไดโอดนะครับนี่ ไดโอดตรงนี้ไหม นี่ครับเช็คเมื่อกี้เห็นไหม มันไม่ขึ้นสักข้างเลยเห็นไหมครับ เอาขึ้นดีกว่าเอาไม่ขึ้น อันนี้เป็นค่าความต้านทานของทรานซิสเตอร์นะครับเห็นไหม มันไม่ได้เลยเห็นไหมครับ คือมันน่าจะช็อตเดี๋ยวช่างกบจะเอา ออกมานะครับเอาออกขอเอาออก เดี๋ยวจะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับตอนนี้ กำลังใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับมาดูนะ ก็ดีไอไดโอดตัวนี้นะครับไดโอดตัวนี้ช่างกบไม่มีนะครับ ไม่มี ก็เลยเดี๋ยวคงไม่ได้ลงคลิปก็ต้องหามาใส่นะครับไม่รู้ว่าค่าอะไรนะครับแต่ว่าวัดแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู มันไม่มีไฟออกมาแล้วนะครับ ถ้ามีไฟคือผิดปกตินี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ ไม่มีไฟออกมา มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลง วัดผิดซะแล้ว นี่ครับมันไม่มีแล้วนะเห็นไหมครับ เมื่อกี้จิ้มผิดนี่กราวตรงนี้ นะครับ เห็นไหม มันไม่มีไฟมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงช่างไม่เป็นไรครับเพราะว่า ตรงนี้อย่าให้มีไฟที่12หรือ6โวลต์นะครับ นี่ครับไม่มีไฟออกมา ถ้ามีไฟขั้วนี้ประมาณ10โวลต์หรือ6โวลต์หรือเท่าไหร่ก็ช่างถือว่ามันรั่วมานะครับ คือถือว่าใช้ได้นะครับ ตอนแรกลูกค้าบอกเพื่อนช่างบอกรั่วไฟออกประมาณ10โวลต์เลยนะครับอันนี้มันก็ไม่ออกมา น่าจะเกี่ยวกับไดโอดตัวนี้มันมีปัญหา นะครับไม่มี นะครับ ไม่มีมามันอยู่ประมาณนี้นะครับ 0.9 0.8 ไม่เป็นไรครับช่าง โอเคครับก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างนะครับ สำหรับเพื่อนช่างมือใหม่นะครับก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม